มาหาพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะครับ ทราบพจน์แรกแล้วนะครับ พจน์แรกคือ 4 เพราะฉะนั้น a 1ก็คือ 4 ทราบ ผลต่างร่วมแล้วนะครับ ผลต่างร่วมก็เอา ตัวหลังมาลบตัวหน้านะครับ ดูว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผลต่างร่วม d ก็คือ 13 ลบ 10 จะเอาคู่ไหนก็ได้นะครับ มาลบกันนะครับ ก็จะได้ผลต่างร่วมมาอย่างนี้ก็เป็น 3 ได้ a 1แล้วได้ 3 แล้วก็แทนเข้าไปในรูปทั่วไปนะครับ ในพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะครับลำดับพจน์ทั่วไป an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ ที่มาก็ทราบแล้วนะครับ จากวิดีโอครั้งก่อนนะครับ ก็ แทนเข้าไป ก็จะได้ an ออกมาว่า an คือ c บวกกับ n ลบ1คูณกับ d ก็คือ 3 นะครับ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็จะได้ 4 บวกกับ เอา 3 คูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้ 3n ลบ3 4 ลบไป 3 นะครับ คู่นี้มายุบรวมกันก็จะได้ 1 เพราะฉะนั้น an เท่ากับ 1 บวก 3n หรือจะเขียนว่า 3n บวก 1 ก็ได้นะครับ ได้พจน์ทั่วไปออกมาแล้ว พจน์ทั่วไปก็เอาไปใช้หาพจน์ต่างๆ ได้นะครับ เช่นอยากทราบ a 10พจน์ที่ 10 อยากรู้ว่าถ้าทำต่อไปจนถึงพจน์ที่ 10 เนี่ย a 10คืออะไรก็แทนเข้าไปนะครับ 1 บวก 3 คูณ 10นะครับ ได้มาจากอันนี้ เราก็จะได้ 1 บวก 30 ได้ 31 เราก็จะทราบพจน์ที่ 10 ออกมา a 10เป็นประโยชน์ของการหาพจน์ทั่วไปนะครับ แบบนี้โอเคสวัสดีครับ